รอบที่สามสิบเฮ้ยสีทองมา ทุกคนเรามองดูโอ้โหไปที่สี่สิบฮะทุกคน เฮ้ย ทองแตกแล้วทุกคนโอ้โห ว้าวตัวละครใหม่เต็มตู้เลยไม่ได้ทุกคนนะในเมื่อทีมงานนำตัวละครใหม่เข้ามาแบบนี้เนี่ยเราทำการสุ่มฮะทุกคนเราจะมาสุ่มกันเราก็จะมาดูว่าเราจะเกลือหรือไม่นะไม่เห็นไหมไม่แล้วฮะทุกคนไปทำการเล่นด้วยกันนะแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคนโอเคปะ เรามีตั๋วแดงอยู่ทั้งหมดสองร้อยหกใบอืมโอเคถือว่าดีอยู่ฮะทุกคนเราดองไว้เยอะอยู่มาสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยนะคือซอมบี้แมนมันก็คิงนะทุกคนสองตัวนี้นะหรือซอกขีซังจะมาก็ได้ ใบแรกไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษทุกคนตั้งแต่มาหนึ่งตัวนะโอ้โหโหปลาหมึกสิบใบแรกมาก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลยฮะทุกคนเออปลาหมึกมาตั้งแต่แรกนะก็ไม่ซ้ำรอยปลาหมึกใช่ไหมโอเคไม่มีปลาหมึกมาสุ่มยาวๆเลย ดูสิเราจะได้หรือเปล่า รอบที่สามสิบเฮ้ยสีทองมา ทุกคนเรามองดูโอ้โห เห็นชัดเลยทุกคน โชโยไม่ดี วิธีดื่น โอเคก็ถือว่าสามสิบใบแรกแตกฮะทุกคนแต่ว่าได้ดาชายมาไงนะเคยมีอยู่ในตู้อยู่แล้วอะทุกคนมีอยู่ในตู้อยู่แล้วเป็นกล้ามโชว์ด้วยโอ้เดี๋ยวเจอกล้ามผมแหละอืมเดี๋ยวเอากล้ามผมมาดูเลยมา ใบที่สี่สิบฮะทุกคน เฮ้ยทองแตกแล้วทุกคนโอ้โห โอ้โหดาชายใหม่แล้วไม่ดาชายนะจะมาสองรอบติดไม่ได้นะ นะมานั่นจะ จะวัดกล้ามกับฉันเหรอไม่เอาวะนะรอบที่สามโหร้อยหกสิบนี้ไม่เอาก็นะเบอร์สองตัวนี้เบอร์สามตัวนี้ปวดหัวตายนะวันนี้ ไม่มาใช่ไหมดาชายอย่ามานะโอ้นักกะว่ามาดาชายไม่มาแน่ โอเคระแวงหมดแล้วทุกคนระแวงดาชายนะเอาล่ะสีทองตัวต่อไปมาคงไม่ใช่ดาชายใช่ไหมเพื่อนไหนตอบฉันมาซีซิไหนดูซิตัวอะไรมาสีทอง ฉันมาเพื่อทดลองอาวุธใหม่เฮ้ยไม่คุ้นเลยนะทุกคน ทดลองเหรอมันเป็นหรือว่าเมทัลไนท์ ได้จริงด้วยทุกคนโอ้โหทดลองอาวุธใหม่ แม่ตัวละครนี้ก็ดีอะทุกคนว่าผมไม่เคยมีผมอยากได้มากเลยนะคือ ulti มันเท่มากนะ เออไม่คิดหรอกนะโอเคได้เมทัลไนท์มาแตกสามตัวนะโอเคดีแล้วทุกคนที่ไม่ใช่ดาชายเอ้ยผม กดผิดแล้วกดหนึ่งใบฮะทุกคน เฮ้ยกดสุ่มหนึ่งใบนะโอเคได้เกลือมาแน่นอน นั่นไง แบ็คโฮลแต่ไปสามตัวแล้วได้ชายสองเมทัลไนท์หนึ่ง ก็ถือว่าดวงนี้อยู่นะวันนี้เนี่ย มาอีกหรือเปล่าวันนี้อย่าได้ซอมบี้แมนอ่ะหรือก็คิงก็ได้นะ อือหือเบอร์สองแฮะ โอเคฮะทุกคนสีทองตัวที่สี่แตกมาอีกแล้วไหนดูซิสีทองตัวที่สี่ตัวอะไรไงขอลุ้นหน่อย มาตัวอะไรเอ่ย ช่างเหอะจงรวบรวมสมาธิเพื่อรับมือกับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าก่อน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อืมจงรวบรวมสมาธิเหรอไม่ใช่ซอมบี้แมนเลยคนซอมบี้แมนคงไม่น่าพูดแบบนี้อ่ะ หรือคิงคิงไม่คิงโหคิงตัดไปเลยทุกคนว่าคิงไม่ขี้ขาดนะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้โแทนทอมาเตอร์โอ้โห อือดาชายไหมพอในเมกล้ามใส่เราเลยเหรอ เออชีวิตมีแต่กล้าม เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมัน มีอะไรทำแม่งทำแม่งแฮะ แต่อย่างน้อยก็มาสี่ตัวโอเคทุกคนสีทองตัวที่หกแตะเรียบร้อยนะไม่ตัวอะไรเอ่ย แกตามฉันทันเหรอ เฮ้ยมีแววว่าเป็นโซนิกวะทุกคนแน่นอนผมการันตีโซนิก ได้ไงว่าแล้วเชียวอืมคำพูดนี้ อืมทุกคนแตกกันกี่ใบก็คอมเมนต์บอกได้นะทุกคนไม่มีตัวอะไรที่มันมาใหม่เลยเอ้ยมีดิมีมีท่านไนท์มันตัวหนึ่งสิบใบสุดท้ายมา รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะมานะ ถ้าเดาไม่ถูกถ้าเดาไม่ผิดดิ โอ้โหสีม่วงมาแต่ไกลเลย เออ โอเคไม่มาทุกคนแต่ว่าก็ดีแล้วนะ เราได้สมาชิกมาเพิ่มเยอะเลย <laughs> ตัวเดียวไงนะอยู่เลยทุกคน ไหนราชาเราได้มาสองตัวนี่ <laughs> โอ้โหมีเศษหนึ่งร้อยเลยแต่ก็ไม่พอขึ้นหกดาวอยู่ดีอ่ะ นี่นี่นี่ไง แล้วก็สมาชิกใหม่ของเราเมทัลไนท์ไว้ป้าทางขามาแก้ เอฟ ซี ได้ไงนะ โอเคฮะงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมทนได้กันกี่ใบกี่ตัวก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะทุกคน
界消えて。